เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ฝรั่งเศสส่งกองทัพเข้ามาในลาว เข้ามาทำอะไรมายึดอำนาจปกครองบ้านเมืองอีกครั้ง โดยที่พระเจ้าศรีสว่างวงศ์สนับสนุนกองทัพฝรั่งเศส มันก็เลยเกิดการสู้รบกันระหว่างกองทัพฝรั่งเศสที่มาหนุนพระเจ้าศรีสว่างวงศ์ กับกองทัพของรัฐบาลลาวอิสระซึ่งนำโดยเจ้าเพชรราช เป็นการทำสงครามรบพุ่งกันใหญ่โตมากๆ ซึ่งก็เดาไม่ยากว่าใครเป็นฝ่ายได้เปรียบฝรั่งเศส สามารถตีกองทัพฝ่ายรัฐบาลลาวอิสระของเจ้าเพชรราชจนแตกพ่าย ต้องอพยพข้ามแม่น้ำโขงลี้ภัยกันมาที่ฝั่งประเทศไทย รวมทั้งเจ้าเพชรราชกับบรรดาผู้นำรัฐบาลของลาวอิสระเนี่ยก็ต้องหนีมาหลบภัยอยู่ทางฝั่งไทยด้วย ในการรบครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยได้ทำร้ายคนลาวเป็นจำนวนมาก และถือเอาวันนั้นเป็นวันเคียดแค้น เป็นวันเคียดแค้นของชาวลาว ซึ่งยังรำลึกถึงมาจนทุกวันนี้